เพื่อนซี้ผจญภัยใต้ท้องทะเล บลูกับลิลลี่ วันนี้เสนอตอน ดินแดนแห่งสายหมอกทะเล หลังจากรอดพ้นจากหุบเหวเงา และได้รับเกล็ดม่วงเรืองแสงมาไว้ในครอบครอง บลูและลิลลี่ก็เดินทางต่อไปตามคำทำนายที่ว่า จงรวมพลังแห่งทะเลทั้งสี่ ทั้งคู่ว่ายออกสู่ทะเลเปิดที่เงียบสงบกว่าปกติ ท้องน้ำข้างหน้าเริ่มขุ่นมัว และหมอกบางๆ ปกคลุมไปทั่วจนยากจะมองเห็นสิ่งใดได้ชัดเจน นี่คือ ดินแดนแห่งสายหมอกทะเล บลูพึมพำ ขณะที่ไข่มุกในครีบ เปล่งประกายเบาๆ คล้ายเป็นสัญญาณนำทาง ลิลลี่มองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง หมอกนี้ไม่ธรรมดาเลยบลู เหมือนมีเวทมนต์บางอย่างซ่อนอยู่ ไม่นาน ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงกระซิบคล้ายเพลงกล่อมดังแว่วมา เสียงนั้นหวานไพเราะ แต่ก็แฝงความเศร้าลึกๆ เมื่อพวกเขาเคลื่อนที่เข้าไปใกล้ เสียงเพลงก็ยิ่งดังขึ้น ท่ามกลางหมอกหนา เงาร่างของเหล่านางเงือกทะเลปรากฏขึ้น พวกเธอสวมมงกุฎปะการัง ผมยาวพลิ้วไหวราวสาหร่าย และดวงตาเต็มไปด้วยความลึกลับ หัวหน้านางเงือก ชื่อเซเรนา กล่าวเสียงนุ่มลึก ผู้ถือไข่มุกแห่งคลื่น เจ้าได้ก้าวเข้ามาในเขตของเราแล้ว หากปราศจากความบริสุทธิ์ใจย่อมไม่อาจผ่านไปได้ บลูตอบกลับด้วยเสียงมั่นคง แม้จะกลัว เราเดินทางเพื่อปกป้องท้องทะเล ไม่ใช่เพื่อทำลาย นางเงือกส่งยิ้มเศร้าๆ ก่อนสะบัดหาง น้ำทะเลรอบๆ พลันเปลี่ยนเป็นม่านหมอกหนาแน่นกว่าเดิม ทั้งคู่ถูกแยกออกจากกันในพริบตา ลิลลี่ถูกพาเข้าสู่ภาพลวงตา เธอมองเห็นตัวเองเพียงลำพังในความมืด ไม่มีบลูอยู่ข้างๆ หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว แต่แล้วเธอระลึกถึงเสียงหัวเราะ และรอยยิ้มของเพื่อนตัวน้อยที่อยู่เคียงข้างมาตลอด เธอจึงร้องเพลงซ้ำๆออกมา เสียงนั้นเป็นเหมือนสัญญาณแห่งมิตรภาพ บลูเองก็ติดอยู่ในภาพลวงตา เขาเห็นฝูงเงาปลาไล่ล้อมตัวเอง เสียงกระซิบในหัวบอกว่า เจ้าจะไม่มีวันปกป้องใครได้ แต่เมื่อเสียงร้องเพลงของลิลลี่ดังมาแผ่วๆในใจ เขาก็ฮึดขึ้น ไม่ ฉันไม่เคยอยู่ลำพัง ทันใดนั้น แสงจากไข่มุกแห่งคลื่นก็ส่องประกายเจิดจ้า ทำลายม่านหมอกและภาพลวงตาทั้งหมดออกไป เมื่อหมอกสลาย เหล่านางเงือกต่างจ้องมองด้วยความประหลาดใจ เซเรนาโดยขึ้นช้าๆ เจ้าสองตนมีหัวใจที่มั่นคงกว่าผู้ใด เราขอมอบของขวัญแห่งสายหมอกทะเลแก่เจ้า จากนั้นไข่มุกน้ำค้างสีฟ้าใสก็ลอยออกมาจากฝ่ามือของเธอ แสงนั้นอ่อนโยนราวกับหยดน้ำค้างในยามรุ่งอรุณ บลูรับไข่มุกน้ำค้างไว้ด้วยความเคารพ ขณะที่ลิลลี่ลอยเคียงข้างเขา ดวงตาทั้งคู่เปล่งประกายด้วยความหวัง เซเรนากล่าวต่อด้วยเสียงอ่อนโยน เจ้าได้ไข่มุกแห่งสายแล้ว ยังเหลืออีกสองพลังที่ต้องตามหา บลูและลิลลี่สบตากัน ยิ้มอย่างมั่นใจ แม้การเดินทางจะยังอีกยาวไกล แต่หัวใจของพวกเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าที่เคย ทั้งคู่โบกมือลาเหล่านางเงือก แล้วออกเดินทางต่อ ท่ามกลางทะเลที่เริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย แสงแห่งความหวังนำทางไปสู่บทผจญภัยใหม่ที่รออยู่เบื้องหน้า บลูและลิลลี่ผ่านบททดสอบแห่งภาพลวงตาในดินแดนสายหมอกทะเล และได้รับไข่มุกน้ำค้างมาไว้เป็นพลังที่สองในการตามหาความจริงของไข่มุกแห่งคลื่น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ